เคยสงสัยกันไหมครับว่าต้องใช้คอมสเปคเท่าไหร่ถึงจะเล่นเกมใน AQ ได้ลื่นๆ โดยในวันนี้นะครับแอดก้าได้มีความร่วมมือจากทีมงานพี่ๆน้องๆในกิลด์มาช่วยในการทดสอบในครั้งนี้ โดยจะมีตั้งแต่สเปคคอมเก่า เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้ว จนถึงสเปคคอมปัจจุบัน gen ล่าสุด โดยมีมาทั้งหมด ห้า สเปคด้วยกัน ในการทดสอบครั้งนี้จะตั้งค่าเปิดผู้เล่น เปิด Smooth Background ปรับกราฟิกเป็น High ใช้ความละเอียดจอเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี จอยไปที่ Yoga Serve Arctic มีผู้เล่น เอ เอฟ เค สิบห้าถึงยี่สิบ คนโดยประมาณ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับผม จากผลการทดสอบจะสรุปได้ว่า ต่อให้การ์ดจอของเราจะแรงสักแค่ไหน ก็ไม่มีผลกระทบต่อความลื่นไหลของตัวเกม เพราะตัวเกมพัฒนาบน Engine ตกยุคอย่าง Flash ทำให้ต่อให้สเปคแรงแค่ไหน เวลามาเจอคนเยอะๆ ก็แหลกอยู่ดี ดังนั้นแอดอยากให้ทุกคนที่จะอัปเกรดคอมเพื่อมาเล่นเกมนี้อย่างเดียว เก็บเงินไว้แล้วมาปรับค่าเป็น Low ปิด Smooth Background ปิด Animation หรือถ้ายังไม่หายแหลก ก็กดซ่อนผู้เล่นไปซะเลย เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เกมมีความลื่นไหลมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยแหละครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุข สวัสดีครับ
Kun koye pak sopan halo nilar mai. Bos tetri tau rai kor mai chana. Meti item gak gak chai. Higir tum newar ruang. Teram ngern mai pen. Pan halo ni jamot pai. Peang kun gum ngern marti. ADMINKAO store. Bolikan. Kep level. Farm item. Prot newar ruang. Teram ngern. Ti bos. Pre-order code. Kob wong John. Doi et kau lea tim ngaan rai mar rahyar. Jalor arayu marloi te ADMINKAO store. Bolikan tuk radap fatub jai.